ว่าไงคะ
ทั้งหมาทั้งแมวกินนำกันโลด
ว่าไงคะ ว่าไงคะ โอ้เล็บตัวเองอะยาวมากเลยอะ เล็บยาวมาก <laughs> คุณไข่ตุ๋นคุณไข่ตุ๋น คุณไข่ตุ๋นวันนี้มีอะไร <laughs> วันนี้มีอะไรมันมีวันนี้มีอะไรวันนี้มีอะไร นะ <laughs> วันนี้มีอะไรวันนี้มีอะไร <laughs> มีอะไรมาให้กินอีกแล้ววันเนี้ย <laughs> กินดื้อ นั่งกัน <laughs> แม่ก็จะกินด้วยแม่ก็จะไอ้ตุ๋นก็จะกิน เดินตามทั้งวัน ทั้งวัน แมวก็อยากก็อยากกินด้วยเหรอ แมว ตุนจัดการแมวสิ จัดการแมวเลย จัดการแมวก่อน เอามาเลยเอามาเลย แมวแหละ จัดการมัน ไข่ตุ๋น เด็กหญิงไข่ตุ๋น ดื้อจังเลยอ่ะ เด็กหญิงไข่ตุ๋น เด็กหญิงไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นเดอะล็อก เดอะด็อก ไข่ตุ๋นเดอะด็อก <laughs> ดื้อจริงๆเลยทำไมดื้อจังเลยไอ้ดื้อจัง ดื้อจังเลย กัดเออกัด เห็นเห็นเห็นนมปะเห็นนมปะเห็นนมไหมเห็นนมไหม แมวไปไหนแล้ว แมว ยอมเลยเอามันเอามันเอามันตุน จัดจัดการ จัดการแต๋วเลย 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 จัดการมันเลย จัดการมัน จัดการแต๋วเลย จัดจัดการแต๋วเลย จัดการแต๋วเลยแต๋วมันจะมาแย่ง กินทั้งวัน จัดการแต๋วเลย จัดการ จัดการ นั่งก่อนใครนั่งก่อนได้กิน ใครนั่งก่อนได้กิน
ว่ากันว่าเกิดจากการที่ชาวบ้านไปขุดต้นไม้บนภูเขา ควาย แล้วปรากฏเป็นเรื่องแปลกว่า
จัดการ
จอบของชาวบ้านถูกลงไปบนพื้นดิน
จัดการแถว
ได้
เอา
ของนั้นกลับใช้ได้ผลแท้ ทำให้ชาวบ้านที่ค้นพบสาเหตุที่แท้จริงแล้วว่า ภายใต้พื้นดินภูเขาควายนั้น มีแร่อัศจรรย์ชนิดหนึ่งก็คือ หินเหล็กนั่นเอง อำนาจของหินเหล็ก สามารถทำลายหินเหล็กกล้า
ไอ้ตุน
ให้ผุกร่อนลงไปภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว
ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น
นอกจากนั้น เชื่อกันว่า อำนาจทำอาหารอย่าง
ไข่ตุ๋น
กับเหล็กไหล ดังนั้นผู้รู้จึง ของเรื่องแปลกชนิดหนึ่ง ยาเหล็กไหลไฟฟ้า เขามีอำนาจด้านการเคมีและไฟฟ้า ซึ่งของเหล่านี้ ก็เป็นของแปลกอาถรรพ์ ยาที่มีตัวแร่นั่นเอง หินเหล็ก เป็นเรื่องราวโด่งดังทางด้าน ก็เคยเกี่ยวข้อง
หินเหล็ก
มาแล้วหลายครั้ง จนเชื่อว่าหลายท่าน คงจะเคยได้ยินชื่อแร่กายสิทธิ์ แต่เท่าที่ผ่านมาในวงการ การขุดค้นหาชื่อแร่หินชนิดนี้มาหลอกขายตั้งเป็นแก๊งอินทรีเหล็ก มีพฤติกรรมคล้ายแก๊งเหล็กไหล ชอบหลอกต้มตุ๋นเอาเงินชาวบ้าน รู้เท่าไม่ถึงการมาตั้งแต่ไหน การโกงหินเหล็กชนิดนี้ ตกแต่บงกช จะเอาน้ำยาเคมีที่มีอานุภาพทำลายล้าง ที่ถูกนำเข้ามาจากรัสเซีย ยา สามารถทำลายเหล็กได้โดยที่ไม่ต้องน้ำมันหม้อ เพียงแค่อยู่ในระยะที่ตัวน้ำยาระเหยไปถึง เหล็กและวัตถุโลหะอื่นในรัศมีใกล้ๆ ก็จะผุกร่อนลงไป ภายในระยะเวลาอันสั้น น้ำยา
นอนเต็มอิ่มแล้วไง
ว่าว่า
นอนเต็มอิ่มแล้วก็แบบว่ากวนกันนะทีเนี้ย
ทำให้เกิดเป็นหินเหล็กอย่างรวดเร็ว ปกติของพวกนี้จะใช้ในสนามรบเพื่อใช้ในการต่อสู้กับรถถังของฝ่ายตรงข้ามให้หมดสภาพใช้การไม่ได้ แต่กลับมีผู้มิจฉาชีพ นำเอาของเหล่านี้ มาบรรจุใส่ผสมลงในวัตถุเลียนแบบคล้ายเหล็กไหล ความต้องเจาะ ผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการ ดังที่กล่าวมาในข้างต้นแล้วว่า อุณหภูมิของภูเขาควายนั้น เต็มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ แสงแดดมักส่องถึง แม้บางช่วงจะมีแดดส่องลงมาบ้าง ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกร้อน อากาศค่อนข้างเย็น มีหมอกลงปกคลุมตลอดทั้งปี จะสังเกตได้ว่า จะมีหมอกหนักและเท้าขึ้นมาอยู่เป็นระยะระยะ เข้าใกล้
<laughs> แมวโมโหแล้ว ตบมัน
ไปได้ไกล
ตบไอ้ตุ๋นเลย ขนมของใคร อ่ะ เอาหมอกไปกัน อันนี้ของตุ๋น ตุ๋นไป <laughs> มันจะไปกวนเขาอีก
เป็น
ของตัวเองก็มี
ความพิสดารมาก มันสามารถล่อง ก็มีหมอกหนักเช่นนี้เหมือนกัน มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าปลอดหมอก ผู้ใดเห็นต้องระวังให้มาก
เฮ้ย
ใครก็ตาม
อะไรอะคุณตุ๋น
มีเคราะห์เมื่อหลับนอน
ของคุณไปไหนอะครับ
ไม่ทันไร
ตัวเองอยู่ไหนเมื่อกี้
ป้องกันตัว
ของตัวเองเอาตัวเองเอาไปทิ้งไว้ไหน
ล้างเท้าให้สะอาด เท้าก่อนเข้านอน
ไปเยี่ยวอีก <laughs> ของตัวเองไปไหน ฮะ เมื่อกี้ของตัวเองไปไหน ข้าไปทิ้งไว้ไหน
มันก็แทรกซึม
ไปละไปละ
ร่างกาย
<laughs>
สุดยอดสถานที่บำเพ็ญเพียรภาวนา
เอ๊ะ
ขนาดข่อยนี่บ่รอแต่ข่อยเป็นอยู่หรอ
การเดินทางยาวไปของท่านพระอาจารย์มั่น
เพื่อข่อยสิรอปานมันหลายข่อยหลายข่อยสิบพุ่น
รับรองว่า
อ
รือเนาะ
ม
ที่เหมาะสม ในการบำเพ็ญเพียรอย่างที่สุด
รอเนาะ
เพราะท่านจะให้ศิษย์
อืม เจ้าเหมียว
ไปลองปฏิบัติภาวนา
รอเนาะ
ในภูเขาควายแทบ
อันนี้ อันนี้ไม่ได้มีอันนี้นะ ไม่ได้มี
ว่าศิษย์คนไหนเคยได้ไปภาวนา
ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะ ดูเล็บตัวเองอะ โอ้โห ดูเล็บ
เย็นเหนียว
ว่า
ดูเล็บเขา
ไม่ธรรมดา
เล็บเขายาวมาก
ทั้งนี้กล่าว
คุณแต๋วเล็บเขายาว ว่าไงคะ
ทั้งหมาทั้งแมวกินน้ำกันโลด
ว่าไงคะ ว่าไงคะ โอ้โห เล็บตัวเองอะยาวมากเลยอะ เล็บยาวมาก
บ่